ได้แล้วนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่3นะช่วงสุดท้ายของ ThaiHitzCountdown นะครับ
ครับ
เรียกได้ว่ามาลุ้นกัน4อันดับที่เหลือก่อนเลยดีกว่านะฮะ
อ่า
นะฮะ
ครับผมมาคุณก๊อฟครับ
ครับ วงนี้ครับโอ้
เร็วดิ อ๋อเหรอ
ยดู
รีบผมรีบ
นะครับอันดับ4สัปดาห์นี้นะครับเป็น
ครับ
เพลงของวงหนุ่ม เขาเรียกว่าอะไร
คุณจะลดคุณจะลดคุณจะลดเนี่ยคุณจะลดคุณลดแล้วคุณต้อง
แนวเพลงเขาเป็นแนวอะไรอ่ะ
แนวเขาเรียกว่าแนว
ติดอ่าง แบบว่า easy listening หน่อยนึง
ก็แบบ
ใช่ป่ะ
มีอะไรนิดนึงอ่ะ Jetset'er
Easy Listening อ่าครับ
ผมก็ชอบเขามาตั้งนานแล้วครับ
กับเพลงที่มีชื่อว่า
ดีอย่างไร
อ๋อ
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้
มันดี อย่างไรครับ
อ่ะ
ดีอย่างไรเนี่ยนะครับตามเนื้อหาที่คุณวงเจสเตอร์เขาเขียนมาแล้วนะครับเขาบอกว่า
เป็นจริงเป็นจัง
คือโกรธกันเนี่ยโกรธกันแล้วมันดียังไงเขาถึงเพลงนี้เลยชื่อว่าดีอย่างไรคือโกรธแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาจะโกรธกันทำไม
อ๋อ
อ๋อไว้สำหรับง้องอนกัน
ไว้สำหรับง้อแฟนนะครับเหมาะมากครับสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าสมมติว่าใคร
แล้วคุณโกรธแฟนคุณงอนนี่คุณง้อยังไงครับ
หนุ่มนาข้าวสารนาเกลือครับ
โอ้โห
โอ้โห
นอนนกเขา
แล้วคุณก๊อฟล่ะครับ
ไม่ คนละเพลง
ผมอะ
ครับ
เลยมั่วให้เพลงเลย
ครับผมก็ ซื้อข้าวไปฝากฮะแต่ว่าหายโกรธแฟน
ซื้อข้าวเปล่าไปฝากเมีย
ใช่แฟนผมเห็นแกกินเห็นของกินก็
กลับนี่ไม่ซื้อนะ
ไม่ซื้อกลับซื้อเองดีครับ
โอ้ยตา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 ย
ถ้าเป็นผมนะผมร้องเพลงนี้ ไปไป
โอ้โห
ไปลง เลยทีแรกอะไรอย่างเงี้ย
นี่แฟนคุณชาวล็อกอะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
นะ
พี่ชนก็จะชวนไป
อ๋อ
เป็นการง้อบอกไปไป
อ๋อไปไ
อ๋อ
ไปไป
ป
นึกว่าไล่
ไปไป
ไอ้นี่ไป
ไปไป
ไปไป ได้แล้วไป
เที่ยวไปดินแดนแห่งรัก
ไป
อ๋อไปไป
ตายลึกซึ้งมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ฟังที่โป่งมันร้องแต่แรกไม่รู้เลยนะ
มากครับ
ไม่รู้เลยสิ
เขานำสมัยไปไกลเลยอ่ะโอ้ตาย
แน่นอนเขาไปเที่ยวก่อนพวกเราเยอะ
โอเคครับมาต่อกันอันดับที่3ดีกว่าครับคุณโจครับ
ได้ไงวะเนี่ย อันดับที่3นะครับเพลงของคุณดาเอนโดฟินครับกับเพลงที่มีชื่อว่าหญิงไทย
โอ้โหเรียกว่าเนื้อหาเพลงนี้นี่แบบว่าพูดถึงว่าหญิงไทยเนี่ยคือแบบเข้มแข็งอยู่แล้ว
โอ้โห music ผู้หญิงเขามีหลาย character มากเป็นหญิงไทยในแบบแต่ละมุมแต่ละมุมว่าเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ทำไมครับ
แต่เขามาสะท้อนให้เห็นว่ากับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
ว่า ใช่ต่อให้แบบว่ามาทำร้ายจิตใจเขายังไงเนี่ยผู้หญิงไทยก็
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้อยู่อัลบั้มเดียวกับเพลงแสบดาป่ะ
เข้มแข็ง
อ่า
ครับ
แซ่บ
อ๋อแสบ
ของได้เป็น
ใช่เพราะว่าเพลงตั้งแต่อัลบั้มนี้ผมเห็นเขาแบบเขียนแนวจะให้แบบว่าเหมือนสะท้อนผู้หญิงในยุคปัจจุบันออกมานะว่าให้เป็นยังไงนะผมดูแบบ
ใช่ ใช่ ใช่เป็นเพลงที่แบบว่าเนื้อหากินใจมากเหมาะสำหรับ
หญิงไทยที่เพลง
หญิง
หญิงไทยที่เพลงช้าเพลงเดียวครับ
เพลงช้าฮะ
อ๋อเพลงช้าเหรอครับ
ใช่นะ
เกิดเป็นหญิงไทยแล้วใจต้องสู้อ่ะเคยฟังป่ะ
ไอ้นี่
เฮ้ย
สมาคมดุริยางค์ที่ไหนมาครับเนี่ยโอ้
โอเค
ไม่ไหวแล้วครับไปซะแล้วครับสมองไปแล้ว
ไปทบทวนดีไหมคุณ
โอเคนะฮะหลังจากที่เราเขาดาวมาถึงอันดับ 8อันดับแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปลองไป
8 อันดับแล้ว
ทบทวนกันดีกว่าว่า
ครับ
มี อีก
อันดับหนึ่งอันดับนะ
ไปทบทวนไงว่ามีอะไรกันบ้าง
แชมป์กับรองแชมป์
ครับ
มีอะไรกันบ้างนะ8อันดับที่เราเพิ่งทบทวนกันไป
ใช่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 
นะครับไปติดตามกันเลยนะครับ
อันดับที่ 10 มนจาก Playground อันดับที่ 9 คนไว้ใจร้ายที่สุดจากน้ำชา อันดับที่ 8 อาการเธอฟ้องพลอย Dream On อันดับที่ 7 ครามบอดี้สแลม อันดับที่ 6 บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตโปเตโต้ อันดับที่ 5 คนธรรมดาชินชินวุฒ อันดับที่ 4 ดีอย่างไรเจสเซตเตอร์ อันดับที่ 3 หญิงไทยดาเอนโดฟิน
คือเพลงต่อไปนะครับ ผมจะบอกว่าเป็นเพลงของผู้หญิงท่านหนึ่งครับที่กำลังมาแรงเลยเป็นสาวคนหนึ่งที่กำลังมาแรงใน ยุค 2010 นี้เลยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบว่า ไม่มีใครปฏิเสธเธอได้ว่าเธอแบบว่าน่ารักมาก
น่ารัก
ใช่
น่ากอด น่าทนุถนอม
แต่เขาก็มีผลงาน
น่า
พอเหอะ คืนมาแล้ว
เอาละครับ
เรียกได้ว่าแบบว่าเข้ากับยุคเข้ากับธีมที่จะมาถึงก็คือยุคตรุษจีนพอดี
ใช่
ใช่หมวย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 นะนั่นคือน้องคีสหอวังครับ
ใช
นึกว่าไช่น่าดอแหม
ไม่
ลุ้นนะตั้งนาน
ไปอยู่ไหนมาครับ
โอ้ โห
ก็มวยนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจ
โอ้
จ๋า
เราว่านายเดี๋ยวเราให้ค่ารถทัวร์แล้วนายกลับบ้านดีกว่านายกลับบ้านเถอะ
โอ้บ้านผมอยู่สุรินทร์พี่
โอ้ยเอ้ยคนสุรินทร์
เป็นสุรินทร์
เขาก็ไม่ได้เชยนะมี
ผมขอยืมตังค์2 บาทพี่จะไปขึ้นรถสองแถวกลับบ้านแล้ว
ไม่น่ากลัวว่ะ โอเคครับเพลงนี้ครับเพลงคือคำว่ารักนะครับอันดับ2ครับ
อือฮึ ใช่ครับอยู่ในอัลบั้มเรียกได้ว่ารถไฟฟ้ามากับเพลง
เคยเหงามานาน กับการรอคอยใครสักคน แต่เมื่อเจอก็ต้องทุกข์
ครับ
และแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ
ตึม ตึมตึมตึม
นั่นก็คือ เพลงของ
ตึมตึมตึม
เพลงของ
ตึม ตึมตึมตึ
เพลงขอ
ม
รู้แล้วโอ้บอกแล้วทีครับ
ง นั่นคือ It's Alright ของ Be The Star นั่นเองเพลงในซิงเกิลใหม่ในอัลบั้มของเขานั่นเองนะฮะ
ครับขอดูท่าอีกตอนอะไรครับ
ขอท่าหน่อยครับขอท่าหน่อย
So right
นี่เหรอครับ
อะไรสักอย่าง
นี่เหรอ
ประมาณนั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ท่านี้เหรอปาด
ไม่รู้ปาดน้ำลายนะ
ไม่ใช่เอาขาควายกันแล้ว
ไง
โถเอ้ย
โอ้ย
นายบอกให้แม่มาขอ
ได้บอกเลยแม่มาขอ
โอ้ยบาตูแล้ว
เอาละไม่ใช่เหรอ
โอ
นะฮะ
้
นะครับผมก็ต้อง
ไม่ต้องบอกนะครับว่าเขา
ไม่ใช่ครับ
ใช่
เกิดมายุคไหนกันนะครับ
ใช่ฮะลองไปชมนะครับ It's Alright ของ Be The Star นั่นเอง
ต้องแชร์อะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright
โอ้อีกสองลายกันไปเป็นไง
โอ้โหใช่แล้วนะเป็นเพลงที่แบบ ท่าเต้นเขามีเอกลักษณ์มากนะ
เอกลักษณ์มนตการ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเจอ
ยน้องเอกพล
เอกลักษณ์โยโรบินเหรอ
แต่ละคนแต่ละคน
ไม่รู้จัก
มารายงาน เพลงชาร์ตสตริงได้ยังไงเนี่ย
โอ
น่าเป็นลูกทุ่งครับ
้ใช่ครับ ต้องบอกว่ามันหมดเวลาของพวกเราแล้ว
ใช่แล้วก็นี่คือทั้งหมดนะฮะเพลง10อันดับในชาร์ตของเรา ThaiHitzCountdown นะครับ
อ่าฮะ
ครับผม
โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับมาครับคุณโจครับฝากเลยครับย้ำหน่อยฮะ
ย้ำครับฝาก ไว้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตรุษจีนนี้ครับเมาไม่ขับนะครับ
กับที่ไหน
กลับไปกินไก่ที่บ้านครับ
ใช่นะฮะ
ไก่ต้องรวนก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะบูดได้ฮะ
ใช่ครับขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยนะครับ
ใช่
อืมหนมไรหนมเค็งไปประจันอะไร
ต้องกินให้หมด
มันว่าจานอะไรยังไม่ถึง
อะไร
เอาเหรอไม่ใช่ตรุษจีนเหรอเขากิน
เอ้ยไม่มี มีหนมเค็งหนมเทียน
มันจะไม่เข้าใจ
บะจ่างอะไรก็ว่า
คุณไม่ได้คนจีนคุณจะรู้เหรอคุณจะมาเถียงผมอีก
ทั้งบ้านผมก็มีคนจีนอ่ะแหม
เออ
ไม่เป็นไรครับแต่เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับอย่าเที่ยวกันจนถึงขั้นแบบว่าเลือดตกยางออกนะเพราะว่าเราก็เป็นห่วงคุณผู้ชมอยู่ครับ
ใช่เพราะตรุษจีนก็มีวันจ่ายวัน
เต็งนี่ฮอเต็งนี่
ไหว้วันเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับนะครับกลับไปบ้านบรรพบุรุษของคุณนะครับ
ใช่แล้วเอ้ยจะบอก
ใช่
วันตรุษจีนปีนี้ก็ตรงกับวันวาเลนไทน์นะ
ใช่ครับตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับมอบอั่งเปาเสร็จก็มอบดอกไม้ไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ใช่
อย่ามักง่ายนะครับเอาอั่งเปา
ใช่
ต้องกินไก่
ไม่ให้อั่งเปาแล้วให้ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ
ใช่กินไก่กับช็อกโกแลตด้วยก็ดีนะฮะ <laughs> ทำไมวันเดียวกันน่ะเอาดิเอาไปคั่วกันน่ะลอง
มันเข้ากันตรงไหนอะ ของข้าวของหวานเนี่ย
น่าลองได้
แล้วแต่ด้านคนกรที่ชอบของคาว
ก็กินไม่ได้ผมอ่ะไม่กินได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดถึง ก่อนจบเลยฝากรายการนะครับ
นะ
อวตาร
เล่นกันมันๆ
เล่นกันมันๆ
เอาอะไรกันมัน
รายการสดนะครับยังแจกเงินกันตลอดนะ
ใช่ใช่
อืม
หยุดกันวันเสาร์วันเดียวนะครับรายการสดช่องเรานี่แจกเงินกันทุกวันนะครับยังไงก็ฝากไว้
ใช่ ใช่
รอ
ด้วย
แล้วเล่นกันประมาณนี้
หลอกอะไรล่ะ
<laughs> รอบอกรอกันไปก่อนคนจะได้เล่น
เล่นกันประมาณนี้เล่นกันยังไงครับเดี๋ยวบอกย้ำผู้ชมแฟนรายการเรา
เล่นกันมันๆนะครับก็เล่นตามเกมโลสกรีนจากด้านล่างจากช่องเรา
ครับ
เล่นได้เลย
ครับ
มีมือถือก็เล่นได้เลยครับเล่นได้ทั้งวันแล้วเขาจะมาเช็คเวลากันตอน 6 โมงเย็น 6:30 กันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ประกาศผล
แล้วก็ประกาศผลนะครับแล้วก็จะมาโทรมา เล่นกระดิ่ง double bonus กันอีก
โอ้โหเรียกได้ว่า
เรียกว่า
double สองต่อ
นะ
โอ้โห
เต็มที่เลยรวยเต็มที่เลย
แล้วอวตารครับ
อวตารนี่นะครับเป็นรายการเกมตอบคำถามครับสามารถเอาเงินรางวัลไปได้สดๆในรายการเลยมี1
ครับ
ชั่วโมงเต็มเนี่ยคุณสามารถขนเงินไปได้เลยสูงสุดใน
โอ้โห
100,000 บาท
ใช่
โอ้โห
ที่ปรึกษาจะมีกี่คนก็ได้ข้างหลัง ใช่ไหม
ไป
มาเล่น
เรียกมาทั้งหมู่บ้านเลยแบ่งกันคนละ 100
ร้อยมาเล่นกับเราอะไรมันเป็นกระบวนการไปเลยเว้ย
โอเคนะครับไงก็ฝากรายการใหม่ของช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วอย่าลืมนะฮะติดต่อพูดคุยใน inbox ของ ThaiHitzCountdown ได้นะครับ
ที่
ครับส่งมาที่
s
underscore
s_musicprogram@hotmail.com โอ
_dot com ครับ ผ้มใช้ Windows Live แล้วไงผมไม่ได้ใช้ Hotmail แล้ว
แล้วก็มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของช่องเราได้นะครับที่ www.hchannel.tv ครับ
ครับ
ฮะ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะหมดเวลาของ ThaiHitzCountdown และเรา3คนแล้ว
ใช่แล้วครับ
ครับ
ครับผมไงกลับมาพบกับ ThaiHitzCountdown สัปดาห์หน้าได้ใหม่
ก็เตรียมไหว้แล้วครับงั้นไหว้เลยกันครับ
อะไร ผมรู้ว่าจีนง
โอเคนะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจียโยอีเทนนี่หัวชัย
ใช่ครับ
เจเจโยเอเทนิวัชชัยครับ
เยอะมาก
เฮ้ยเมื่อไหร่คืน
นะ
So many summer on planet, so much nice on planet. I know you miss me mine. I take you back. I want you.